สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์นะครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Minecraft นั่นเองนะครับผม ก็จากที่เล่นต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ เรามาจบอยู่ที่การสร้างระบบเก็บผลผลิตอัตโนมัตินะครับผม ซึ่งก็อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ แล้วเดี๋ยว EP นี้นะครับผมเราก็จะทำการขยายฟาร์มให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ฟาร์มต่อไปที่พี่อาร์มจะขยายนั้นจะเป็นฟาร์มแครอทนะครับผมซึ่งก็แน่นอนว่าเราจะไปเอาเมล็ดแครอทมานะครับเพราะไม่สิแครอทพี่อาร์มน่าจะมีน้อย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่อาร์มก็จะทำฟาร์มปุ๋ยก่อนนะครับทำปุ๋ยก่อนนะครับ การจะสร้างปุ๋ยนั้นเราต้องมี composer ครับ hopper เราเหลือไหมเนี่ย hopper ไม่เหลือครับ hopper น่าจะมีอยู่ที่บ้านใหม่นะครับ แต่ composer ต้องเอาออกมาก่อนครับ นี่คือ composer ครับผมเอาไว้ทำปุ๋ยโดยเฉพาะเลย วิธีใช้ก็แค่เราเอาของไปยัดใส่ composer แค่นั้นครับ ก็ออกมาเป็นปุ๋ยแล้วนะครับ ได้มาละ1อัน composer ก็เรียกได้ว่าเพียงพอกับการใช้งาน เราจะเอาคนไปบ้านนู้นด้วยไหมไม่ เดี๋ยวเราไปผสมพันธุ์มนุษย์กันที่นู่น ตอนนี้เราก็มีระบบรถรางนะครับผม ซึ่งก็ใช้ในการเดินทางได้เป็นอย่างดี เอาล่ะ จริงๆเราก็ควรต้องนอนด้วยนะ นอนกับเขาแล้วกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าเราก็กินนอนอยู่กับเขาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราต้องทำการผสมพันธุ์มนุษย์ก่อนนะครับ ทำการขยายรั้วดีกว่าครับ เอ้าลืมเอาเมล็ดแครอทมาครับ กลับบ้านไปทำ composer แต่ลืมเอาเมล็ดแครอทมา แต่ก่อนจะทำแครอทอะไรเดี๋ยวต้องทำปุ๋ยก่อนใช่ไหม อ๋อเราต้องทำปุ๋ยก่อนเนาะ โอเค วางเตียง ปึ๊กเข้าไป ขยันตั้งใจเพิ่มประชากรกันหน่อยครับโอเคเดี๋ยวเขาก็มีประชากรเพิ่มขึ้นมาลูกน้อย1คน และแน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะวางเครื่องทำปุ๋ยเอาไว้เอา hopper มาก่อน hopper อยู่นี่7อันครับ เราก็ทำปุ๋ยแบบง่ายๆนะครับ เราก็แค่ตอกอันนี้ออก โอเคพอตอกอันนี้เสร็จปุ๊บ เราแทนด้วย composer ครับ วางแบบนี้ครับ แล้วข้างใต้ composer ครับ ก็เป็น hopper อันหนึ่ง แล้วข้างใต้ hopper ก็เป็นลังครับ เอาลังวางไว้ แบบนี้ปึ๊ก เดี๋ยวเราลองใช้งานดูนะครับผมเราก็ยัดลงไปครับ น่าจะได้แล้วล่ะนี่ไงปุ๋ยออกมาแล้ว นี่ก็คือเครื่องทำปุ๋ยอัตโนมัตินะครับ มีผลผลิตเยอะแค่ไหนก็ทำปุ๋ยได้แค่นั้น ได้ปุ๋ยกี่อันเนี่ย5อันละ เดี๋ยวเราจะไปเอาเมล็ดแครอทมานะครับ แล้วเราก็จะเอามาใส่ปุ๋ยตรงนี้นั่นเอง คนข้างบนนี้ก็เก็บผลผลิตไปเรื่อยครับทำปุ๋ยไปเรื่อยนั่นเองนะครับผม ไปเอาเมล็ดแครอทมาดีกว่าครับโหเด็ก3คนแล้วนี่4คนแล้วครับ โอเคใช้ได้อยู่ ยังไงก็ฝากบ้านตรงนั้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเอาเมล็ดพันธุ์แครอทกลับมา การมีรถรางนี่มันก็สะดวกสบายดีแบบนี้นะครับ ก็ดีก็ดีไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ พอกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เด็กคนนั้นก็น่าจะเจริญเติบโตแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นกำลังสำคัญในการทำฟาร์มของเรา โอเค แครอทอยู่นี่ รู้สึกจะมีน้อยแฮะ เอาไปหมดนี่แหละ ไอ้ปุ๋ยที่พี่อาร์มว่านี่มันก็คือ bone meal อะไรนะ พี่อาร์มก็จะขอเรียกสั้นๆว่าปุ๋ยนะ เฮ้ตอนนี้พี่อาร์มก็ไปเอา เมล็ดแครอทมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการนอนก่อนสักหน่อยแล้วกันนะ พรุ่งนี้เช้าตื่นมาค่อยว่ากัน ตื่นมาด้วยความสดชื่นแจ่มใส เรามีปุ๋ยอยู่ข้างล่างแล้วนะครับ น่าจะจำนวนหนึ่งแหละนะครับผม 13 อันก็ถือว่าโอเคอยู่ ทีนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะทำการปั๊มเมล็ดแครอทขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ขึ้นมาสักหน่อย โอโบโบโอเคครับผม ทำน้ำ infinity ปึ๊ก ปึ๊ก ง่า ตากแค่นี้แล้วก็มีน้ำเหลือกินเหลือใช้ครับ แล้วก็วางแครอทลงไป เอาปุ๋ยออกมา bone meal ของเรานั่นเองครับ พระเอกของงานครับ เพราะว่าพี่อาร์มมีเมล็ดแครอทไม่พอนะครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องปั๊มแบบนี้ขึ้นมานั่นเอง ประมาณว่าแบบนี้แบบนั้นนะครับ คือที่พี่อาร์มต้องการแครอทเยอะๆเนี่ย เพราะว่าคนที่เกิดใหม่พวกนี้นะครับ เขาจะมีช่องใส่ของ 8 ช่องนะครับ แล้วเราต้องการให้เขาทำแต่แครอทใช่ไหมครับ เราก็ต้องการแครอทเนี่ย ไปใส่ในตัวเขาอะทั้งหมดหมดทุกอันเนี่ย 64 อันนะครับ เขาถึงจะไม่เก็บแครอทนั่นเองนะ ไม่ใช่ 64 อันเด็ก64 อันคูณ 8 นะครับผม ประมาณนั้นประมาณนั้น เพื่อที่จะทำให้เขานะครับ ไม่เก็บแครอทเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับ โอเค นั่นคือเหตุผลที่พี่อาร์มต้องปั๊มแครอท เราสามารถเอากระดูกมาทำปุ๋ยก็ได้นะ แบบนี้ครับ ก็ใช้กระดูกมาทำปุ๋ยก็ได้เหมือนกัน หรือว่าจะขี้เกียจไปไล่ฆ่าพวก skeleton archer ใช่ไหม เราก็เอา นี่เลย ยัดมันแบบนี้เลยครับ เขาก็จะออกมาเป็นปุ๋ยให้เราเรื่อยๆแบบนี้ ปล่อยให้เขาทำปุ๋ยของเขาไปเรื่อยๆครับ ส่วนเราก็เอาปุ๋ยที่มีเนี่ยมาทำการปลูกแครอทต่อ bone meal 3 อันก็ทำให้แครอทโตได้แล้วนะครับ เอาไปดูผลผลิตข้างล่างซิเอาแครอทเอาปุ๋ยออกมา โอเคเอาปุ๋ยออกมาให้ใช้ครับ ปึ๊บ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  โอเค เติบโตดี ประมาณนี้ก่อนประมาณนี้ก่อน ฟาร์มชั่วคราวครับเดี๋ยวเราไปสร้างบ้านรอไว้ดีกว่าครับไปครับ slab ครับประตูครับประตูไม่ต้องใช้ก็ได้โอเค เราก็ทำบ้านเราเหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิมอย่างที่เคยทำมา สูตรเดิมทำแบบเดิมนะครับ ตรงนี้เป็นน้ำนะตรงนี้เป็นน้ำนะครับเผื่อน้องๆไม่รู้ พี่อาร์มมีน้ำคั่นอยู่ตรงนี้1บล็อกนะครับน้ำ1ช่องนะครับจะสามารถทำสวนได้ อยู่ราวๆ4ช่องนะครับประมาณว่าตรงนี้เป็นน้ำใช่ไหมครับเราก็จะสามารถทำฟาร์มได้1 2 3 4นะครับผม แล้วหลังจากนั้นนะครับเราต้องมาขุด 1 2 3 4ตรงนี้วัวก็หลบไปสิ1 2 3 4เราต้องขุดตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราต้องใส่น้ำ เอาน้ำออกมา ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บน้ำ infinity โอเค เราก็ทำฟาร์มได้4ช่อง1 2 3 4แบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นฟาร์มของเราก็จะยาวแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ฆ่าวัวตัวนี้ซะเพราะว่ามันขวางทาง เป็นแบบนี้ จากนั้นเราก็บล็อกไว้ครับไม่ให้ใครรู้ว่าตรงนี้มีน้ำ ทำเป็นกำแพงซะเลย แล้วก็อย่าลืมเองหรอกว่ามันมีน้ำ <laughs> ลืมซะเองนี่ก็ซวยอีกนะครับ ตรงนี้ใส่รั้วปึ๊ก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  สองฟาร์มนี่ก็จะเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ประโยชน์ของปุ๋ยอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเราสามารถที่จะเอาพวก sapling นะครับหรือพวกต้นกล้าเนี่ยนะครับผม มาทำการปักแล้วก็ทำให้เขาเติบโตได้นะครับทำให้เขาโตเติบได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวพี่อาร์มจะปักต้นกล้าต้นนี้ให้ดูนะครับปักโป๊ะเข้าไปแบบนี้นะครับจากนั้นเราเอา bone meal นะครับหรือปุ๋ยเนี่ยยัดลงไปนะเห็นไหมเขาก็จะโตเป็นต้นไม้ได้แบบรวดเร็วเลยนะครับ ซึ่งนั่นก็สามารถทำให้เราทำฟาร์มไม้ได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องออกจากบ้านเลยนั่นเอง ประมาณนี้ประมาณนั้นนะครับนี่คือประโยชน์ของปุ๋ยเนาะ เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่โน่นอยู่โน่นอยู่โน่นโอเคอันแรกเราโยนไปก่อนนะครับ64อัน มาเก็บ โอเคเก็บไปละ ลงไปข้างล่างเพื่อนลงไปข้างล่างเรามาโยนของไง ปึ๊บ เก็บไป เก็บไปแบบนั้นแหละดีมากนั่นแหละ ทีนี้ในตัวเขาก็จะมีของอยู่1 2 3 4 5 6ช่องนะครับ6ช่องที่เต็มไปแล้วเหลืออีก2ช่องที่ยังไม่เต็มเพราะฉะนั้นรอสักครู่ครับรอให้วัตถุดิบของเราเนี่ยโตเต็มที่แล้วเดี๋ยวเราเอาไปโยนใส่ตัวเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับตัดมาอีกครั้งนะครับผมไร่ของเรานะครับที่เราทำให้เขาเป็นฟาร์ม starter เนี่ยก็ได้เติบโตแล้วนะครับ แล้วเราก็จะเก็บผลผลิตให้เขานะครับแล้วก็จะโยนให้เขาอีกนะครับผมแล้วทีนี้ตัวเขาจะเต็มละของเขาจะเต็มแล้วนะครับ เอา อย่าเพิ่งหลับสิเอาไปอีกนั่นแหละ เขาไม่เก็บแล้วนะ เขาไม่เก็บแล้วครับผมแสดงว่าของเขาเต็มละ ไอ้ระบบทำปุ๋ยตรงนี้นะครับถ้าเกิดใครไม่เอาแล้วเนี่ยก็ตีทิ้งครับแบบนี้ แล้วก็ทำเป็นแบบเดิมครับข้างบนเป็น hopper ใช่ไหม เราก็ แค่ทำตรงนี้ให้เป็นกล่องก็พอแล้วนะครับ ประมาณว่าแบบนี้ปึ๊กแบบนี้ครับ เขาก็จะไม่ออกมาเป็นปุ๋ยแล้วนะครับเขาก็จะออกมาเป็นข้าวนั่นเองนะ เราก็แค่สลับลำดับของอุปกรณ์เพียงเล็กน้อยครับแทนที่เราจะให้เป็นปุ๋ยใช่ไหมถ้าเกิดเราอยากได้เป็นวัตถุดิบเราแค่เอากล่องมาวางนะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากได้เป็นปุ๋ยเนี่ยเราก็เอา hopper วาง แล้วก็วาง composer นะครับหรือเจ้าอันนี้นี่เองนะ แล้วก็วาง hopper อีกอันหนึ่งแล้วก็ค่อยวางกล่องนะครับผม มันก็จะออกมาเป็นปุ๋ยละนะครับ แล้วผมและนี่ก็คือเรื่องราวของปุ๋ยนะครับ ประมาณนี้เรื่องราวของปุ๋ยและวิธีการทำฟาร์มปุ๋ย auto นะครับ ไม่ยากไม่ยากเราแค่ประยุกต์ใช้จากของเดิมนิดหน่อยนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ฟาร์มปุ๋ยมาแบบอัตโนมัติแล้ว และประโยชน์ของปุ๋ยก็มีมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นการเร่งการเจริญเติบโตของผลผลิต หรือแม้กระทั่งทำฟาร์มไม้แบบนี้นะครับ ซึ่งเราก็เรียกได้ว่าทำฟาร์มตรงนี้นะครับ อยู่ได้ยาวๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชผลการเกษตรนะครับ หรือแม้กระทั่งป่าไม้ตรงนี้นะครับ เราสามารถทำได้หมดเลยครับผมนั่นนี่ก็คือเกม Minecraft นะครับ แล้วไอ้แกะมันไปอยู่ข้างในได้ไงครับ มั่วไปหมดแล้วครับผม โอเค เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วย แล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับ กดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะครับขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม